นี่ผักครับผัก
แล้วบ่ทันแล้วสามคนละมา
ไร้สาร
อันนี้ผักไร้สารนะคะ
โอ
ผักอินทรีย์ค่ะ
้ผักอินทรีย์
ของเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน
อืมสุดยอดเลย
มีแต่หัวใจคนอินทรีย์ทั้งนั้นนี่
นี่ไงนี่ไงสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ค่ะ คนหัวใจอินทรีย์
ขายถูกด้วย
ขายถูก
อืมอย่างกล้วยนี่หวีเท่าไหร่
ไม่
ปกติ
ปกติเขาขายสี่สิบห้าสิบอันนี้ก็จะว่าจะขายสักยี่สิบห้าสามสิบนี่แหละค่ะ
อ่าอินทรีย์หมดเลย
ปันกันกิน ค่ะอินทรีย์หมดค่ะ
อื มสุดยอดสุดยอด
นี่เดี๋ยวพา
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา
อันนี้ดึงเข้าไปพร้อมเออ
เศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับวันนี้มาที่นี่ครับผักอะไรครับ
อันนี้ผักตองแพงค่ะ
ผักไร้สารพิษ
ค่ะไร้สารพิษ
นะ สวัสดีพี่พรก่อน
ค่ะ
กับทีมงานสวัสดีครับพี่พร
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงครับโครงการแล้วทีมงานด้วยอ่าทีมงานสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมงานด้วยค่ะ ที่แมทแมท
อ่า
อันนี้คือทีมงานของเรานะคะ
พี่
ค่ะเป็นเป็นกลุ่มวิสาหกิจคนอินทรีย์หัวใจอินทรีย์ค่ะ
อืม อ๋อนี่
พวกเราทำร่วมกับสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนแห่งประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับเกษตรค่ะ
เกษตรทั้งนั้นเลย
เกษตรอินทรีย์
อ๋ออินทรีย์ล้วนๆพื้นที่ที่เราปลูกนี่อยู่ที่ไหนครับ
อินทรีย์ล้วนๆ นะคะ พื้นที่ที่เราปลูกก็มีอยู่ที่ของคุณศรีประภาก็อยู่ที่โคกโพนยางปลูกหน่อไม้ฝรั่ง
อ๋อหนูอ๋อเดี๋ยวไปชมเดี๋ยวจะไปชม
ค่ะเดี๋ยวไปชมนะคะอ่า
ครับครับเดี๋ยวจะไปชมครับ
อันนี้ก็คือของป้าแดงอยู่
อ่าป้าแดง
บ้านดงบางป่าโจดบ้านป่าโจด
ก็ก็คือขายพวกสินค้าพวกนี้
เพิ่นจะปลูกผักเอ่อ
อืม
ผักสวนครัว
ครับ
ค่ะ
ก็
ผักสวนครัวก็มีหลากหลายค่ะ
ก็คือตามนี้เลย อืมมีมีหลายชนิดเลยมีกล้วย
อ่า แล้วก็อยู่ที่บ้านโคกตัดทองด้วยของกลุ่ม
อ๋อของกลุ่มใหญ่จะอยู่ที่โคกตาทอง
กลุ่มใหญ่ที่โคกตัดทองค่ะเป็นวิสาหกิจ
เป็นวิสาหกิจ
เครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษแห่งประเทศไทยนะคะ
อื มที่จำหน่ายก็จะเป็นเกษตรทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะเกษตรแล้วก็ของแปรรูป
อืม ครับ
ของแปรรูปค่ะก็แปรรูปเข้ามาในร้านค้านะคะ
เออ เข้ามาในร้านค้าร้านค้านี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อ่า อยู่ที่ร้อยแปดทับหนึ่งค่ะหนึ่งศูนย์แปดทับหนึ่งบ้านดงน้อยค่ะ
ครับ อืมบ้านดงน้อย
ค่ะ
มี
อันนี้ก็มีมะปรางเอ่อมะยมชิดด้วยค่ะ
อ๋อ
มะยมชิดอ่ามะยมชิด
ยองชิด
ค่ะเขาขายถูกๆนะคะปกติเขาขายสามร้อยร้อยห้าสิบแต่เราขายแค่เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทค่ะอัน
เออมะขามด้วย
อันนี้ก็มะขามค่ะมะขาม
อืม แล้วก็สินค้าที่ที่เราจำหน่าย
สินค้านี่ก็ มีทั้งเบตเตอร์เลตแล้วก็สินค้าของชุมชนค่ะ
เป็นของชุมชนด้วย
ค่ะบางส่วนก็เป็นของ
อืม
ซื้อจาก
เราก็ทำตัวนี้นะครับและตัวนี้นะครับ
ท้องตลาดค่ะ
ตัวนี้คือ
อันนี้ก็คือลูกประคบนะคะแปรรูป
เป็นเป็นสรรพคุณยังไง
ประคบนะคือเราก็เอามาประคบแก้เมื่อยล้าแล้วก็เวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไปประคบ
อ๋อ
รอยฟกช้ำให้มันหายค่ะอันนี้ก็เป็นของกลุ่มทำเองนะคะ
ขายยังไงครับ
อันนี้ก็ขายถูกๆสามสิบบาท
เออตามที่ว่าทำเองใช่ไหมครับพี่พรทำเอง
ค่ะทำเองค่ะเพราะว่า
นี่ก็เป็น
สมุนไพรก็ของที่ชุมชนของกลุ่มเรา
อ๋อ ก็คือ
ก็รับซื้อ
เราสั่งเราถ้ามีคนซื้อเป็นไงออนไลน์ได้ไหมสั่งส่ง
ทั้ง ค่ะ ก็ก็ก็ได้นะคะค่ะได้อ่าค่ะ
ได้เนาะ ส่ง ส่งเคอรี่ส่งไปรษณีย์ได้
ได้ค่ะ
อ่าแจ้งที่อยู่มาได้เลย
ค่ะ
อันนี้ลูกเท่าไหร่ครับ
อันนี้ลูกสามสิบค่ะ
องค์ประกอบภายในมันมีอะไรบ้าง
ก็มี ตัวยาหลายตัวนะคะ
ครับ
อ่าสิบตัวสิบเอ็ดตัว
อ๋อก็มีตัวยาที่เป็นชื่อ
ค่ะ สมุนไพรนี่ก็เป็นของอินทรีย์นะคะเป็นของเครือข่ายด้วยเราปลูกเองด้วยค่ะเพราะว่า
อ๋อเป็นอินทรีย์อ๋อ
เราก็จุนเจืออุดหนุนกัน
ครับครับ
ค่ะเพราะว่าเป็นกลุ่มก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอามาแปรรูปค่ะ
อืมช่วยช่วยเหลือซึ่งซึ่งกันและกัน แล้วอันนี้ก็คือ
อ่าพวกปุ๋ยปุ๋ยแล้วก็อันนี้เป็นของแม่ข่ายนะคะ
ครับ
อ่าเป็นของแม่ข่ายมาจาก
อ๋อ อันนี้ปุ๋ย
อุบลราชธานีค่ะ
ครับ เป็นแม่ขาย
อ่าปุ๋ยอินทรีย์
แล้วก็มาขาย ปุ๋ยอินทรีย์ด้วย
อ่าแล้วก็บางส่วนแล้วก็ผลิตเอง
อื
เป็นปุ๋ยผงผลิตเองค่ะ
ม ครับครับ ก็เป็นผลิตเอง
ค่ะ ค่ะผลิตเองค่ะ
แต่ ส่วนมากเราจะไม่ไม่มีสารพิษ ก็พูดง่ายๆไร้สารพิษ
ไม่มีค่ะ ค่ะ เป็นอินทรีย์เครือข่ายอินทรีย์
ปลอด อินทรีย์ทั้งนั้นเลย ผักที่นำมามาขายนี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่ม
ค่ะ กลุ่มเราเป็นอินทรีย์ถ้าถ้าไม่ใช่อินทรีย์เราก็ไม่เอาเข้ามาขายในร้านเราค่ะ
อืม อืมนี่ไง
อันนี้ก็เครือข่าย ของพวกเราค่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด กล้วยอย่างเงี้ยก็
ด้วย
มีกล้วยเป็นกล้วยน้ำว้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่
ก็มีหลากหลายค่ะก็
อืม
กลุ่มก็ปลูกหลากหลาย
ผักผักโบราณก็มีเขา
ผักโบราณอันนี้
เขาเขาเรียกผักอย่างไร
ผักตองแพงค่ะ
ผักตองแคงโอ
ค่ะเอายกขึ้นหน่อยค่ะ
้ อาโชว์โชว์หน่อย
สีประภา ป้าแดงยกขึ้นค่ะเจ้าของสวน
อ่าเจ้าของสวนหน่อย อืมโอ้อันนี้ อันนี้มัดมัดเท่าไหร่นี่
พันละสิบถูกๆนะคะ
โอ้ <laughs> มัดละสิบบาทสรรพคุณทางยาเยอะนะครับ ผักนี่ผักโบราณ
อ่าค่ะผักโบราณ
โอ้เดี๋ยวนะถ่ายรูป
เราเรามาทำต้มจับฉ่ายก็ได้กินกับ
อืม
เป็นพืชเอ่อเป็นผักสดก็ได้เอามาดองก็ได้ค่ะ
อืม โอ้เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
ค่ะ ก็อร่อย ค่ะ
สุดยอด อ่า วันนี้ได้มาที่อ่าเรียกเขาเรียก
อันนี้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะคนหัวใจอินทรีย์
กลุ่ม แต่แต่ที่เราทำ อ๋อ
ค่ะ
ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณพี่พรมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงมีเบอร์ติดต่อไหมครับ เบอร์
มีค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์หกสอง
ครับ
เก้าศูนย์สาม
ครับ
เจ็ดศูนย์สามหกค่ะ
ครับสุดยอดสุดยอด ขอบพระคุณครับทีมงานด้วย
ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆขอบคุณมาก
มีน้ำอ้อยสดช่วงนี้
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูคลิปน้ำอ้อยสดต่อครับผมสุดยอดสุดยอด
ค่ะน้ำอ้อยสด พี่ต้อยเอาเอาเครื่องมาอิ่วอ้อย
ครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ
วันนี้แฉะนิดหน่อย ฝนตก
สุดยอดเลยครับ ครับ สวัสดีครับ
ฮะพี่ต้อยเอาเอา